สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนังจากความเดิมในตอนที่แล้วของหนังเรื่องแผนรักลวงใจนางเอกได้ตัดสินใจกลับมาหาเขาสามีที่เธอแต่งงานกันเมื่อเจ็ดปีก่อนเพื่อที่เธอจะมาหาความจริงและหลักฐานว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุไฟไหม้โรงงานของป้าเธอหรือไม่แถมเธอยังกลับมาแก้แค้นที่เขาส่งเธอไปอิตาลีทำให้เธอต้องอยู่ที่นั่นเจ็ดปีโดยที่เขาก็ไม่เคยมาสนใจหรือว่าใยดีอะไรเธอเลยแต่ความจริงแล้วพระเอกเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้เขาต้องนอนอยู่โรงพยาบาลห้าปีเต็มแถมเขาก็ยังจำเหตุการณ์เรื่องราวอะไรไม่ได้พอทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้งเขาก็จำเธอไม่ได้และไม่คิดว่าตัวเองจะแต่งงานแล้วเธอก็ได้พยายามทำทุกทางเพื่อจะได้เข้าใกล้เขามากขึ้นเธอจะได้หาหลักฐานและแก้แค้นแล้วเรื่องราวในตอนนี้จะเป็นอย่างไรเราอย่ารอช้าไปรับฟังสปอยกันต่อได้เลยแต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะน้องสาวของพระเอกก็ได้มาหาที่บ้านพอได้ยินว่านางเอกกลับมาอยู่กับพี่แล้วต้องบอกก่อนเธอเป็นเด็กที่รับมาเลี้ยงเอาไว้ทั้งสองคนไม่ได้เป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันกับเขาเธอมีชื่อว่าลู่เฟยเธอก็ได้มานั่งคุยกับนางเอกแถมยังเอาซุปมาให้ด้วยนางเอกกับเขาก็แกล้งแสดงละครให้น้องสาวเห็นว่าทั้งคู่กลับมาคืนดีกันแล้วพอน้องสาวได้กลับไปสู้หมันก็ได้โทรหาแล้วบอกว่าฉันได้ขับรถชนนางเอกสองคนนี้เป็นพวกเดียวกันที่ต้องการกำจัดนางเอกให้ไปพ้นๆจากเขาสักทีนักข่าวก็ได้มารอสัมภาษณ์เรื่องที่นางเอกเคยทำแท้งโดยทุกคนก็ถามว่าพ่อของเด็กคือใครแล้วคุณเซนทำแท้งจริงหรือเปล่าเพื่อนสนิทของเธอก็ได้รีบวิ่งพาเธอมาหลบนักข่าวพระเอกก็ได้รีบมาหาเธอแล้วบอกว่าอธิบายเรื่องทั้งหมดมาคุณไม่ได้ท้องกับคนอื่นใช่ไหมตอนแรกฉันคิดว่าเธอเข้าใกล้ฉันเพราะมีจุดประสงค์บางอย่างแต่ตอนนี้ฉันแน่ใจแล้วว่าเธอมีแต่ความสกปรกและทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกันจากนั้นเขาก็ได้จัดงานแถลงข่าวโดยทั้งสองคนก็ได้เตรียมตัวเพื่อที่จะไปให้สัมภาษณ์เขาก็ได้แจ้งกับทุกคนว่าเขาและเธอเมื่อเจ็ดปีก่อนพวกเรารักกันจึงได้แต่งงานผมเชื่อใจและสนับสนุนกันมาตลอดผมและเธอไม่ได้นอกใจกันเพราะว่าเราอยู่ไกลกันแน่นอนและเราก็จะไม่แยกจากกันหรือว่าหย่าด้วยสำหรับคนที่ปล่อยข่าวว่าเรามีปัญหากันและทำให้เธอต้องเสียชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือว่าใครทางเราจะใช้กฎหมายมาจัดการเอาผิดให้ถึงที่สุดน้องสาวที่ดูข่าวก็โมโหและไม่พอใจซึ่งเธอก็แอบชอบพระเอกมาโดยตลอดและพยายามจะทำให้ทั้งคู่เลิกกันเขาก็ได้มาคุยกับเธอว่าเพื่อให้บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ให้ได้ก่อนดังนั้นตอนนี้ฉันจะยังไม่หย่ากับเธอเพราะมันอาจจะส่งผลกระทบต่อบริษัทได้แต่ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอเลยแม้แต่วินาทีเดียวเธอควรจะรีบย้ายออกจากบ้านฉันไปซะเลขาก็ได้มาบอกเขาว่าคนที่ส่งให้ไปตรวจสอบที่อิตาลีเรื่องของเธอบอกที่เธอแท้งน่ะเป็นเรื่องจริงแต่ว่าเด็กนั่นเป็นลูกของนายตอนนั้นที่เธอไปอิตาลีเพราะความเสียใจมากเกินไปจึงทำให้โรคภาวะหัวใจสลายเมื่อเธอรู้ว่าตั้งครรภ์ก็สายไปแล้วแถมยังยืนยันได้ว่าเธอท้องตั้งแต่อยู่ในประเทศพอพระเอกรู้ความจริงก็เสียใจและรีบกลับมาที่บ้านนางเอกก็ได้มานั่งเศร้าและนั่งดื่มอยู่คนเดียวเขาก็ได้ถามว่าเด็กนั่นเป็นลูกของผมใช่ไหมทำไมถึงไม่บอกฉันล่ะเธอก็ถามว่าถ้าฉันบอกแล้วคุณจะเชื่อฉันไหมตอนนั้นคุณใจร้ายกับฉันขนาดไหนทั้งพูดจาทำร้ายน้ำใจ แล้วฉันจะกล้าบอกคุณได้ยังไงถ้าคุณไม่อยากเห็นหน้าฉันพรุ่งนี้ฉันก็จะย้ายออกฉันรับรองว่าต่อไปนี้คุณจะไม่เห็นหน้าฉันแน่นอนเธอก็ได้ดื่มจนเมาแล้วบอกว่าเมื่อก่อนฉันถูกใส่ร้ายตั้งหากคุณมันเลวที่ไล่ฉันไปอิตาลีเขาก็รู้สึกผิดและกอดเธอเอาไว้วันต่อมาเขาก็ได้ตั้งใจทำอาหารเช้าเพื่อให้เธอทานเขาก็ได้บอกว่าเรื่องเมื่อคืนฉันเป็นคนผิดเองเรื่องลูกฉันไม่ควรปล่อยให้เธอเผชิญหน้าตามลำพังและคนที่ปล่อยข่าวเธอก็คือสู้หมานเธอจึงมาที่บริษัทและเรียกให้สู้หมานมาพบเธอเธอได้ยื่นสัญญาเลิกจ้างให้เซ็นสู้หมานก็บอกว่าเธอจะแก้แค้นฉันเรื่องที่ฉันเอาเรื่องสกปรกของเธอไปบอกกับสื่อใช่ไหมฉันจะไม่ยอมเซ็นแล้วเธอก็เดินไปหาพระเอกและก็บอกว่านางเอกต้องการยกเลิกสัญญากับฉันแถมยังบอกว่าคุณก็ตกลงแล้วด้วยเขาก็บอกว่าถูกต้องแล้วถ้ายังอยากมีที่ยืนในวงการก็ลาออกไปซะภาพก็ตัดมาที่เด็กน้อยน่ารักกำลังยืนรอพ่อของเขาเด็กคนนี้มีชื่อว่าคิดซึ่งเป็นลูกชายของนางเอกกับพระเอกนะคะด้วยความจริงแล้วนางเอกยังไม่ได้แท้งเธอปิดเรื่องที่มีคิดเอาไว้และก็ไม่อยากให้ใครรู้แถมคิดก็ยังรู้อีกว่าพ่อแท้ๆของเขาคือใครเขาจึงมาหาพระเอกที่บริษัทเพราะความที่อยากมาหาพ่อแต่เพื่อนนางเอกก็ได้ดึงตัวไว้ทันทำให้ทั้งสองคนยังไม่ได้พบกันเลยนางเอกก็ได้รีบมาหาลูกโดยที่เขาก็อ้อนว่าเมื่อไหร่แม่จะพาเขาไปเจอกับพ่อแต่ว่าเธอก็ยังไม่กล้าให้ไปเจอกันนางเอกก็ได้นัดเจอกับคนที่เคยทำงานในบริษัทของพระเอกเพื่อจะหลอกเอาความลับที่เขากับพวกพระเอกปิดบังเอาไว้แต่พระเอกก็ได้แอบตามเธอมาและเขาก็อยากรู้ว่าเธอมาแอบพบใครกันแน่นางเอกก็ได้ไหวตัวได้ทันเธอก็ได้แกล้งทำเป็นเมาแล้วก็ถ่วงเวลาเพื่อให้ประธานจาที่อยู่ด้านในหนีออกไปก่อนและเธอก็ได้เผลอไปจูบเขาเพื่อให้พระเอกไม่ทันมองประธานจางเขาที่อดใจไม่ไหวก็บอกว่าเธอยั่วฉันเองนะและเขาก็ดึงเธอมาจูบอีกรอบตอนนั้นก็มีขี้เมาปาขวดมาทางเขานางเอกที่เห็นก็รีบเอาตัวมารับเอาไว้ทำให้เธอเป็นฝ่ายโดนแทนเขาจึงรีบพาเธอไปโรงพยาบาลและพากลับบ้านแถมเขาก็ยังดูแลเธอไม่ห่างพอตอนเช้าคิดก็ได้แอบมาหาพระเอกแถมยังเรียกเขาว่าพ่อและเข้าไปกอดแต่เขาก็ไม่รู้ว่าคิดเป็นลูกของเขาและก็บอกว่าอย่าเรียกใครว่าพ่อไปทั่วสิฉันยังไม่มีลูกชายที่โตขนาดนี้หรอกนะคิดก็พูดสวนว่าแม่ของผมก็คือภรรยาของคุณไงและก็หยิบอุลตร้าแมนที่แม่บอกว่าพ่อเป็นคนส่งให้ผมในวันเกิดดังนั้นเขาก็เลยเก็บเงินเพื่อซื้ออุลตร้าแมนตัวใหญ่ให้กับคุณแต่พระเอกก็ไม่เข้าใจที่คิดพูดจนทำให้ของขวัญที่เขาเตรียมมาพังคิดก็ได้ร้องไห้อย่างหนักและก็ได้เดินเศร้ากลับไปคิดจึงมาถามแม่ว่าพ่อไม่รู้จักผมใช่ไหมผมไปหาพ่อเพื่ออยากให้พ่อไปเตะบอลกับผมบ้างแต่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่พ่อของผมนางเอกก็ขอโทษและบอกว่าเพราะความขัดแย้งของพ่อแม่เลยทำให้ลูกต้องลำบากดังนั้นให้เวลาแม่อีกนิดนะหนังก็ย้อนไปเมื่อก่อนที่เธอได้ตั้งครรภ์แถมสุขภาพก็ไม่ค่อยดีทำให้มีโอกาสเสี่ยงต่อเด็กในท้องเธอจึงโทรไปหาพระเอกเพื่อจะบอกเรื่องนี้แต่คนที่รับสายกลายเป็นลู่เฟยแถมยังโกหกว่าพี่ชายไม่อยากจะรับสายเขาฝากฉันให้บอกเธอว่าต่อไปนี้อย่ามายุ่งกับเขา นางเอกก็บอกว่าแต่ว่าฉันท้องหมอว่าเด็กในท้องอาจจะไม่รอดฉันอยากจะกลับบ้านแต่ยายน้องสาวก็ยังโกหกว่าพี่บอกว่าเด็กไม่รอดก็ยิ่งดียังไงก็ไม่ได้เป็นอะไรกันอยู่แล้วต่อไปเธอจะเป็นจะตายก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่ชายยายนี่มันร้ายทั้งๆที่พี่เอกก็นอนไม่ได้สติอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ได้สั่งให้พูดอะไรทั้งนั้นแต่ยายนี่ก็แต่งเรื่องขึ้นมาเองชอบทำให้ครอบครัวของเขาร้าวฉานจริงๆพอเธอกลับมาที่บ้านเขาก็ได้รีบมาทำแผลให้กับเธอด้วยความที่เธอได้ดื่มมาแล้วก็เมาเธอจึงเข้าไปกอดเขาแล้วบอกว่าคุณนี่เหมือนเดิมจริงๆจากนั้นเธอก็ได้เข้าไปจูบและทั้งสองคนก็ได้กันในที่สุดพอทั้งคู่ตื่นขึ้นมาเธอก็ตกใจแล้วบอกว่าเรื่องเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นคุณคงไม่ขอให้ฉันรับผิดชอบใช่ไหมคุณมองฉันแบบนี้มันทำให้ฉันคิดว่าคุณตกหลุมรักฉันขึ้นมาแล้วแล้วสิเขาก็งอนแล้วก็รีบเดินออกไปนางเอกก็ได้มาเปิดตู้เซฟของเขาและก็เห็นสัญญาจำนองของเขากับบริษัทป้าของเธอพอเธอจะเปิดดูแต่เขาก็ดันเข้ามาซะก่อนเธอจึงรีบแกล้งเข้าไปจูบเขาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจเขาก็บอกว่าเธอยั่วฉันแล้วแล้วจะหนีไปฉันว่ามันไม่เหมาะมั้งแต่ว่าเธอก็รีบเดินออกจากห้องเขาไปจากนั้นเธอก็ได้มาคุยงานกับเขาและรู้ว่าบริษัทของเขาได้จ่ายเงินค่ามัดจำให้กับบริษัทป้าของเธอแล้วจริงๆแต่ทำไมบัญชีของป้าไม่มีเงินก้อนนี้เธอจึงให้เพื่อนสนิทของเธอไปสืบหาข้อมูลแล้วเธอก็ได้มาหาป้าที่โรงพยาบาลเธอก็ได้ถามเจียนเจียงว่าถ้าฉันสืบหาความจริงได้แล้วฉันจะมาเปลี่ยนกันดูแลกับเธอและยังถามว่าบริษัทป้าเคยเซ็นจำนองกับบริษัทของพระเอกเธอรู้เรื่องนี้หรือเปล่าแต่เธอก็บอกว่าเธอไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนทางฝั่งพระเอกก็ได้มาหาหมอหมอก็ได้บอกว่าอาการของเขาจากอุบัติเหตุในครั้งนั้นดีขึ้นมากเลือดคั่งในสมองเล็กลงมากเลยทีเดียวส่วนเรื่องที่จะฟื้นฟูความทรงจำมันจะรีบร้อนไม่ได้ทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่าถ้าเลือดคั่งกระจายไปทั่วเส้นประสาทมันอาจจะทำให้มองไม่เห็นหรือกลับไปนอนเป็นผักได้นางเอกก็ได้แอบเข้ามาในห้องของเขาและก็เปิดดูตู้เซฟเหมือนเดิมเธอก็ได้ดูสัญญาและรู้ความจริงว่าป้าได้เอาผ้าพีเซียนไปจำนองกับพระเอกจริงๆและตรวจสอบบัญชีป้ากันแล้วยอดเงินที่เขาให้ก็ได้เข้าแต่ดันโอนไปอีกบัญชีหนึ่งที่เป็นของใครก็ไม่รู้เธอจึงต้องการสืบว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมดจากนั้นเธอก็ได้มาหาคิดและตอนนั้นกู้เหยียนก็ได้ตามมาพอดีทำให้เขารู้ความจริงว่าเธอมีลูกแล้วและเขาก็จะช่วยปิดเป็นความลับให้ด้วยคิดก็ได้คุยกับเธอว่าถึงพ่อจะเป็นคนที่น่ารำคาญแต่ว่าผมก็เตรียมแผนการหาพ่อใหม่ยังไม่เสร็จผมยังรู้สึกว่าพ่อยังเป็นคนดีขึ้นได้ดังนั้นแม่ก็อย่าเพิ่งมีใหม่นะวันต่อมาคิดก็ได้มานั่งรอพระเอกอยู่ที่หน้าบริษัทคิดก็บอกว่าที่มาวันนี้ก็อยากจะบอกให้คุณต้องทำดีกับภรรยาของคุณให้มากๆถ้าเธอถูกคนอื่นแย่งไปคุณก็รอร้องไห้ได้เลยตอนนั้นนางเอกก็ได้เดินออกมาเจอเธอก็ได้โกหกพระเอกว่าคิดเป็นลูกของพี่เธอ และก็เล่าว่าเขาถูกพ่อทิ้งไปตั้งแต่เด็กไม่เคยได้รับความรักจากพ่อเลยนะภาพก็ตัดมาที่สู้หมาได้จัดแถลงข่าวขอความยุติธรรมเธอถูกพระเอกคุกคามมาตลอดถ้าไม่ใช่เพราะสัญญางานฉันก็คงไม่ยอมก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าพี่สาวของฉันจะมาช่วยฉันได้แต่คิดไม่ถึงเลยพวกเขาจะคือปีศาจร้ายฉันขอให้ทุกคนโปรดช่วยฉันด้วยนางเอกกับพระเอกที่เห็นข่าวนั้นก็รีบไปที่บริษัทแต่เหมือนว่ามีคนตัดสายเบรกรถของพวกเขาทำให้เธอไม่สามารถเบรกได้เธอก็ได้หักรถโลพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็รีบเอาตัวมาบังเธอไว้เธอจะได้ไม่เป็นอันตรายแต่เขากลับหัวกระแทกและสลบไปเธอจึงพาเขาไปที่โรงพยาบาลหมอก็ได้บอกว่าก่อนหน้านี้คนไข้เคยผ่าตัดสมองมาใช่ไหมการบาดเจ็บครั้งนี้มันอาจจะไปกระตุ้นแผลเก่าและอาจจะทำให้มีโรคแทรกซ้อนได้นางเอกก็ได้รู้ความจริงว่าเมื่อเจ็ดปีก่อนพระเอกได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์และนอนไม่ฟื้นมาห้าปีเลขาก็เล่าว่าวันที่เธอไปอิตาลีเขาได้เกิดอุบัติเหตุในวันนั้นพอฟื้นขึ้นมาก็สูญเสียความทรงจำวันต่อมาคิดก็ได้มาที่สวนสนุกเพื่อจะมาสมัครงานเป็นนักแสดงเด็กตอนนั้นกู้เหยียนก็ได้มาเจอเข้าเขาก็ได้ให้สัญญากับคิดไปแล้วบอกว่าให้แม่เซ็นสัญญามาให้กับเขาแล้วคิดก็จะได้เป็นนักแสดงเด็กคิดก็บอกว่าผมแอบแม่ออกมาซึ่งก็ไม่อยากให้แม่รู้ทั้งสองคนจึงเกี่ยวก้อยเพื่อสัญญาจะไม่ให้แม่รู้เรื่องนี้จากนั้นคิดก็ได้มาหาพ่อที่โรงพยาบาลและก็ใช้นิ้วของพ่อปั๊มลงในกระดาษสัญญาแถมยังเช็ดหน้าให้กับเขาด้วยภาพก็ตัดมาที่สู้หมานได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวและนางเอกก็ได้ไปที่นั่นเธอก็ได้บอกเรื่องที่สู้หมานบอกว่าเขาคุกคามทางเพศของเธอฉันอยากจะถามเธอว่าเขาทำเมื่อไหร่และที่ไหนจากนั้นเธอก็เปิดคลิปวิดีโอให้นักข่าวได้ดูเป็นคลิปที่สู้หมานแอบเอายาใส่ในน้ำของพระเอกเพื่อหลอกให้เขาดื่มและจะนอนกับเขาแต่แล้วเขาก็ได้ไหวตัวได้ทันแถมนางเอกก็ยังให้ตำรวจมาจับเธอเรื่องที่ตั้งใจขับรถชนนางเอกของเราก็คือฉลาดและแซ่บมากเธอได้เอาหลักฐานมาฟาดหน้าหงายไปเลยแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นห่วงแต่พระเอกที่นอนไม่ได้สติไม่รู้ว่าอาการของเขาจะแย่ลงหรือเปล่าแถมตอนนี้นางเอกก็รู้ความจริงทั้งหมดก็หวังว่าเธอจะไม่คิดแค้นและแก้แค้นเขาแล้วแล้วเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อเราต้องมารอรับชมใน อี พี ต่อไปกันนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย